จนกว่ามันจะเฉียงลงอย่างนี้ครับ
ต้นมะพร้าวนับสิบต้นและเตาเคี่ยวน้ำตาลขนาดใหญ่ในสวนเกษตรสาธิตแห่งนี้
เราถึงจะเอากระบอก
เคยมีคณะดูงานและนักท่องเที่ยวมายืนล้อมวงดูการสาธิตทำน้ำตาลมะพร้าวเป็นประจำ
แล้วก็เราก็โน้มลงมาเรื่อยๆ
แต่หลังจากรัฐบาลประกาศมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ที่จังหวัดสมุทรสงคราม แหล่งท่องเที่ยวซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครก็เงียบเหงา
แบบนี้ครับเราใส่กัน
ไม่มีคนติดต่อเข้ามาชมนิทรรศการ
น้ำตาลจะได้ประมาณหนึ่งลิตรครับ
ชมการสาธิต และอุดหนุนสินค้าของทางโครงการ
นี่คือสต็อกสินค้าที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ไม่สามารถขายได้เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำให้โครงการจำเป็นที่จะต้องปรับตัวไปขายสินค้าในโลกออนไลน์แทนเพื่อความอยู่รอดค่ะ
เพจ Facebook อัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ กลายเป็นช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าจากทางโครงการ และสินค้าจากชุมชนในอัมพวาแทน แม้ว่ารายได้จากการจำหน่ายทางออนไลน์จะไม่สามารถทดแทนการขายหน้าร้านได้ทั้งหมด แต่ก็ช่วยจุนเจือยอดขายที่หายไปได้อยู่บ้าง
ตอนนี้ถามว่าแทนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ถือว่าดีขึ้นค่ะ ก็คือแต่ว่าเราก็จะมีการไปลงในพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาแบบนี้จริง ๆ ด้วย ก็คือนำสินค้าค่ะมาวางขายในหน้าเพจของเราด้วยค่ะ
นิทรรศการในโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ เป็นเพียงหนึ่งในนิทรรศการทั่วโลกที่ประสบปัญหาด้านการเงิน สภาการพิพิธภัณฑ์ระหว่างชาติ สำรวจพิพิธภัณฑ์ หนึ่งพันหกร้อย แห่งใน หนึ่งร้อยเจ็ด ประเทศ พบว่าพิพิธภัณฑ์เกือบทั่วโลกถูกปิด เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้พิพิธภัณฑ์ในแอฟริกา เอเชีย และในตะวันออกกลางเกินกว่า หนึ่งในสี่ อาจต้องปิดตัวลงตลอดกาล และพิพิธภัณฑ์เอกชนอาจประสบปัญหาล้มละลายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้
They told more than thirteen, twelve point nine percent of all the interviewers said that they are not sure to be able to reopen the museum for many reasons. It's not only because they are affecting, uh, on financial issues. Some of them have lost the, the subvention that they received from, from governments or local states. Some of them have lost, uh, the sponsors, because sponsors decided to put the money in, uh, in health and education. And many are faced with the trouble that they, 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 they didn't receive any, uh, income in the last four or five months.
ที่อัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ เจ้าหน้าที่กำลังดูแลนิทรรศการด้วยความเอาใจใส่ เพื่อรอให้นักท่องเที่ยวและคณะดูงานกลับมาเรียนรู้ในสิ่งที่พวกเขาตั้งใจนำเสนอ
เป็นน้ำตาลเย็นเมื่อวานที่เราเก็บตอนเย็นแล้วเรา
ด้วยความหวังว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาช่วยฟื้นคืนความอยู่รอดให้กับพิพิธภัณฑ์อีกครั้ง
ผลเหมือนกันครับ กับอีกอย่างผลกระทบมากเหมือนกันครับเนี่ยกับ
Kanyanat Techotiussanee ไทยพีบีเอส World รายงาน
ผลผลิตเราเหลือมากมาย จากที่ไม่เคยเหลือ
ก็เป็นการปรับตัวของพิพิธภัณฑ์ทั้งในระดับโลกและระดับท้องถิ่นนะคะ หลังจากที่ถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ